สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาสุรุ่ยสุร่ายนิดหนึ่งนะคะ จะพามาเปิดกล่องนะคะ unbox ของกิ๊บเก๋ที่วันนี้เราเพิ่งไปช็อปมาเลยนะคะ อยากรู้ไหม แล้วก็เดี๋ยวจะบอกราคาหมดเปลือกเลยคือราคาดีมากทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ พร้อมยัง เรามาที่ถุงแรกกันก่อนนะคะ versace นะคะ ถุงนี้ เรามาที่กล่องแรกกันก่อนเลย นี่ทุกคน <laughs> มันคือต่างหูค่ะทุกคน คุณน้องน่ารักมาก คือราคาหมื่นต้นๆเองนะคะ นี่ ได้ไหมดังได้อยู่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปบอกราคาท้ายคลิปแล้วกันเนาะอ่ะ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน นะเราไปกล่องต่อไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาบอกราคานะคะ ชึบเรามาเริ่มที่กล่องน้องทำไมน้องคนนี้ดูกล่องโหวงๆจังเลยอะ จะเป็นแนวแนวนี้นะคะ สไตล์นี้ ทุกคนเห็นไหมคะ มันก็จะเขียนว่า versace นะคะ แล้วก็จะมีตุ้งติ้งตุ้งติ้งตรงนี้นิดนึง เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของหน้าน้องเขานะคะ เราไปที่กล่องต่อไปก่อนเนาะ กล่องต่อไป versace เหมือนกันค่ะ แต่ นี่คือคอใหม่ของเขาเลยนะคะ คอลเลคชัน ที่เพิ่งเข้าเลย เราก็ไปตามมาเรียบร้อยนะคะ เหตุผลที่ชอบ versace ก็คือน้องมีความคลาสสิกนะคะ จะโบราณก็ไม่โบราณ แต่ว่าก็ยังดูแบบว่าดูน่าค้นหานะคะ เก๋ปะเก๋ปะเหมาะกับจูนปะ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ ทุกคน ได้ไหมได้อยู่ไหม ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ ได้ปะคะ คือทุกคนมันหมื่นกว่าบาทเองนะ คือมันไม่แพงนะคะ accessory นี่คือเราใช้ได้เรื่อยๆนะ ก็คือเราใช้แล้วเราก็คือวนได้นะคะ จนกว่าเราจะเบื่อเลย แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้านะคะ แบรนด์เนมจุนไม่แนะนำนะ เพราะว่า เราใส่ครั้งเดียวเองเสื้อผ้านะคะ แนะนำว่าสิ่งที่ควรลงทุนคือกระเป๋านะคะ แล้วก็accessory ขายก็ราคาไม่ได้ตกนะคะ แต่ว่าเรามันอยู่ที่เรารักษาของด้วยนะทุกคน เราไม่ได้มีแค่ versace นะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox อีก ของต่อไปก็จะเป็น น้องกุหลาบนะคะ คือเห็นแม่ชมใช้เลยต้องใช้ตามแม่ชมนะคะ คือใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่คือกระเป๋านะ กล่องแค่นี้ก็คือกระเป๋านะคะ คือยังไม่ได้เห็นตัวจริงเหมือนกันนะคะ คืออันนี้สั่งมาเพิ่งแกะพัสดุนะคะ แบรนด์นี้คือจะบอกว่าจองยากอยู่นะคะทุกคน ไม่ใช่จองเองอุ้ยน้องน่ารักคุณ เห็นจิ๋วๆแบบนี้เป็นกระเป๋าสะพายเก๋ๆนะคะ คือแม่ชมเขามีเราก็เลยต้องไปตามหาแบบแม่ชมนะคะ สายแฟชั่นเป็นกระเป๋าที่แบบใช้งานไม่ได้จริงนะคะ <laughs> สายแฟร์ห้ามพลาดอุ้ยน้องจะหลุดไหมล่ะน้องบอบบางไหมเนี่ย คือน้องเป็นตะขออย่างนี้นะตัวเอง มาเดี๋ยวลอง crossbody ให้ดูเลย ก็คือเพิ่งได้มาเหมือนกันก็งงๆนิดนึงนะคะ คือน้องใส่น่าจะใส่เหรียญนะคะ แล้วก็บัตรนี้ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เรื่องวุ่นๆของวรันก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ก็คือไม่ได้เตรียมหรือไม่ได้แบบว่าวางแผนว่าจะต้องถ่ายอะไรอะไรยังไงนะคะ อันนี้คือยังไม่มี EP นะ อันนี้ลองเปิดของจิปาถะให้ทุกคนดูก่อนเฉยๆนะคะ ก็คือว่าถ้าจะมี EP ก็ต่อเมื่อเราไปเที่ยว ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับว่า กว่าจะได้รูปรูปหนึ่งอ่ะ กว่าจะเราจะไปเที่ยวทริปทริปหนึ่งอ่ะ เราเตรียมอะไรบ้าง
A few moments later.
อ๋อ น้องอยู่นี่ มาเดี๋ยว crossbody ตัวนี้ให้ดูก่อน อุ้ยเป็นไงอ่ะตะมูตะมีไหม เห็นไหมทุกคนน่ารักไหมเฮ้ย น้องน่ารักอยู่นะ แต่ว่า อ่ะ สมมติอันนี้คือบัตรละกันเนาะ ใส่ได้บอ ทุกคนว่าใส่ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ สไตล์แม่ชมจริงๆค่ะ คือใส่อะไรไม่ได้เหมือนกันค่ะ คือน่าจะยัดเงินได้สัก1,000-2,000อยู่เนาะ ยัดลงไปอะเนาะ อุ๊ยแต่ฉันชอบนะ อยากมีอีกสีเลยอะ คือเขาหมดไวมากเลยนะคะ เก๋อยู่นะ สีเขียว ตอนแรกอะจูจะสั่งสีส้ม แต่ว่าคุณแฟนบอกว่าไม่เอา ทำไมเราไม่เอาสีที่แบบมันแปลกๆบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ แต่ก็เด่นนะ เด่นไหมคะ ได้อยู่ไหม ได้ไหมทุกคน อุ้ยแต่ดูว่าเหมือนเขาทำเป็นเข็มขัดได้อยู่นะ คือยังไงล่ะ ฉันก็ทำไม่เป็น อ่ะ อย่างนี้แหละ อ่ะ ยังไม่หมดนะคะทุกคน อ่ะ น้องคนนี้ไปก่อนนะคะ น้องคนนี้ ต่อมาคือน้องคนนี้นะคะ เพิ่งมาถึงวันนี้เหมือนกัน แตนแตนแตนทุกค ทุกคนแต่ว่าอันนี้น่าจะใหญ่กว่าน้องคนนู้นนะคะ น่าจะใส่ได้อยู่ ใส่อะไร ใส่เงิน ใส่บัตรได้อยู่นะคะ แล้วก็ลิปสักแท่งหนึ่งได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ ดูซิเขามีอะไรมาอีก เขามีสายนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะบอกราคาทุกตัวเลยที่จูนแกะไปหมดเลยนะคะ เผื่อใครอยากจะไปจิ้มลิงก์ตามนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าจูนอะเป็นคนไม่ได้ซื้อของแพงอะไรนะ แต่ซื้อของที่ตัวเองชอบ เว้นแต่ว่าแบบว่ามันแพง แต่ว่าถ้าชอบก็คือเอานะคะ แต่จูนไม่ค่อยฟุ่มเฟือยด้านรองเท้านะคะ เหตุเพราะมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ บางคนก็ไม่ได้ชอบกระเป๋า บางคนไม่ได้ชอบอ c เซสซอรี่นะคะ เอ้ย มันปรับสายได้ด้วยนะ สีอะไรล่ะ สีน้ำตาลไหม ส้มๆน้ำตาล เดี๋ยวสะพายน้องก่อน เอ้ย <laughs> น่ารัก น้องน่ารัก ของอันนี้คือได้วันนี้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ จุกจุกจิกจิกนะคะ แต่ว่าแบบมันถูกใจอ่ะ มันชอบกระเป๋าไซส์เล็กนะคะ คือชอบกระเป๋าไซส์เล็กที่แบบว่ามันดูเก๋ ชอบของเก๋ๆ เอาเป็นว่าวันนี้จี้จะมาบอกราคานะคะ เริ่มต้นที่น้องคนนี้เลย น้องคนนี้นะคะ ราคาประมาณ 12,900 หรือเปล่า คือจำราคาน้องไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าประมาณ10,000กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้นะ ส่วนต่อมาเอาสร้อยละกัน คือน้องสวยอะ คือความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ เราอยากใส่สั้นหรืออยากใส่ยาวแค่ไหนเราก็ปรับตามตะขอที่เราจะใส่นะคะ น้องคนนี้ราคา 12,000 บาทนะคะ versace 12,000 บาทค่ะ น้องลงไปก่อนนะคะ ส่วนน้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้ เก๋ๆแบบนี้นะคะ น้องคนนี้ราคา 12,900 บาทนะคะ น้องคนนี้ น้องคนนี้ อุ้ยน้องคนนี้ถูกที่สุดเลยนะคะ น้องคนนี้ราคา 4,000 กว่าบาทนะคะ ต่อมาคือต่างหูน้องคนนี้ น้องคนนี้ 12,000 กว่าๆนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกว่าต่างหูราคาเท่าไหร่นะคะ ก็คือวันนี้จบไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าอันนี้แค่แบบลองกล้องด้วยเนาะว่าแบบเราซื้ออะไรมาบ้างแล้วกล้องมันชัดแค่ไหนอ่ะโอเค ก็จบแล้วนะคะ รอบหน้าคงจะเป็นคลิปจริงๆแล้วนะคะ ว่าจูนจะพาไปเที่ยว แล้วก็ก่อนที่จะไปเที่ยวก็จะมีคาเฟ่นิดหน่อยที่จูนอยากถ่ายให้ดูคือจูนอยากถ่ายเบื้องหลังว่ากว่าจะมาเป็นภาพภาพนึงหรือ vlog นึงของจูนอะคือมันแบบค่อนข้างแบบจูนจะถ่ายแบบ real เลยนะ ว่าเอ้ยเราแวะอะไรบ้างกว่าเราจะได้รูปนั้นอะเราซื้อพ็อปอะไรไปบ้าง กว่าเราจะไปที่นั่นเราแวะร้านไหนบ้าง ก็คือแบบ เรื่องวุ่นๆของวรันตามที่จูนตั้งเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่า EP แรกอ่ะหนูจะทำอะไรมาให้ทุกคนดูเนาะ EP นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ